สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้น้องต่ายกะ สิมาเว้าเนาะสิมา สิมาตอบคำถาม โอ้อ่างสายแขน <laughs> อ่างสายแขนซื้อเองพี่น้องบ่มีคนซื้อให้ก็ซื้อเองได้สิบสี่กุมภาเนาะ ดอกไม้ก็ซื้อเองนักเลงพอเนาะ <laughs> มื้อนี้เนาะพี่น้องน้องต่ายสิมา เบ้า เบ้าอ่า เบ้าความคิด มาเบ้าความคิดของน้องต่ายสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้อง สำหรับความคิดน้องต่ายเองได้บ่แม่น อ่า ความคิดอีหยังก็อย่าพาเอาก่อนพี่น้องบ่ฟ้าวว่าความความคิดอีหยังเนาะ ถ้าบ่ถูกใจไผก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ อันนี้แม่น สิมาเว้าประเด็นเนาะพี่น้อง มีอ้ายคนหนึ่งเพิ่น <laughs> เพิ่นทักมาถามน้องต่ายเนาะ เพิ่นทักมาถามว่า อ่า สาวลาวสาวลาวและหนุ่มไทยนี่ สิฮักแบบว่า อ่าเพิ่นว่า ถ้าหนุ่มไทยมาหาสาวลาวนี่สาวลาวสิฮักจริงบ่หรือสิหวังแค่เงินเนาะ อ้ายเพิ่นก็ เพิ่นแบบว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีแฟนว่าซั่นซะพี่น้องเพิ่นมีแฟนอยู่ ฝั่งลาวเนาะเพิ่นอยู่ศรีสะเกษอ้ายรอนเนาะอ้ายรอนอยู่ศรีสะเกษเพิ่นทักมาถามน้องต่ายว่า เพิ่นหั้น ตอนนี้เพิ่นกำลังคบกับสาวลาวคนหนึ่งอยู่เนาะ เพิ่นทักมาถามว่า เขาแบบว่าเขาสิหลอกบ่หรือว่าสิฮักแท้อันนี้น้องต่ายก็บ่รู้คือกันเด้อเพราะว่าน้องต่ายก็ บ่แม่นโตของน้องต่ายเนาะสำหรับความคิดน้องต่ายน้องต่าย ตอบบ่ได้เนาะเพราะว่ามันมันบ่แม่น มันบ่แม่นโตน้องต่ายและน้องต่ายบ่ได้ไปอยู่จุดจุดนั้นเนาะ พอสิมาตอบอ้ายได้ว่า เขาสิฮักอ้ายแท้บ่หรือว่าสิมาหลอก สิหลอกสิหลอกแบบหลอกเอาเงินนี่แหละว่าซั่นซะ แต่ว่าสำหรับความ สำหรับน้องต่ายเนาะถ้าว่า ได้มักมักไผเนาะ ถึงว่าผู้ชายคนนั้นสิมีเงิน หรือว่าบ่มีเงินก็ มักเนาะคันหล่อ <laughs> คันบ่แม่นพี่น้องหล่ออย่างเดียวก็บ่ได้ หล่อหล่ออย่างเดียวแหละถ้าว่าเพิ่นหล่อแต่ว่าเพิ่นจิตใจโหดร้าย ฆ่าตีก็บ่เอาคือกันแหละ คันว่าหล่อแล้วก็ มาตีมาฆ่านี่ก็ใส่เพิ่นคือกันแหละเนาะ หล่ออย่างเดียวบ่ได้เด้อ สิหล่อบ่หล่อก็อย่างแต่ว่าหนึ่งเนาะพี่น้องสำหรับความคิดของน้องต่ายเองเนาะ หนึ่งนี่ นิสัยนี่ต้องดีสองนี่ รับครอบครัวของ น้องต่ายให้ได้เนาะถ้าว่าผู้ชายคนนั้น สิมามักมาฮักหั้นนะหากหาบ่ทรงสิมีดอก <laughs> เว้าเว้ายกตัวอย่างพี่น้องยกตัวอย่างซื่อๆเนาะหนึ่งนี่นิสัยดีเนาะสองนี่ต้องรับครอบครัว อ่าเฮาให้ได้เนาะเพราะว่าน้องต่ายนี่ก็เป็นคน ค่อนข้างว่าฐานะ ฐานะก็บ่ดีปานใดเนาะ ทุกข์ยากนี่แหละ หาเช้ากินค่ำพี่น้อง สองเนาะ ต้องทำมาหากินทำมาหากินว่าซั่นซะ เอามาซื่อๆนี่ก็บ่ได้เลยเอามา เอามานอนมาหยังซื่อๆนี่ก็บ่ได้เลยต้องหากินหาอยากได้เลี้ยงครอบครัวเนาะ ต้องกุ้มครอบครัวเนาะ ต้องกุ้มแล้วก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เฮาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เฮาก็เลี้ยงซอยกันได้เด้เนาะเลี้ยงซอยกัน แล้วบัดนี้ก็สำหรับอายุบ่พี่น้องอายุว่าสิเอาคนประมาณส่ำใดบ่อายุนี่น้องต่ายว่ามันบ่เกี่ยวเนาะขอแต่ว่าไปกันได้แบบว่าถูกสเปกถูกใจอายุบ่สำคัญเด้อหากเก้าสิบแปดสิบแล้วก็บ่อยากก็บ่บ่อยากมักปานใดแล้วเนาะ <laughs> อายุนี่อายุนี่บ่สำคัญดอกพี่น้องขอแต่แบบว่าเข้าใจกันแล้วก็ไปกันได้เนาะไปกันรอดแล้วก็บ่เกี่ยวกับประเทศอีกพร้อมพี่น้องบ่เกี่ยวว่าคนคนคนฮักของเราสิอยู่ประเทศใดเนาะสิอยู่ประเทศใดนี่ก็เออคันอยู่พู้นก็อยู่นอกโลกนอกโลกพู้นก็สิมาหากันบ่ได้ดอกเนาะอ่า คนฮักของเราสิอยู่ประเทศใดก็รับได้เบิดเนาะแต่ว่า <laughs> ผิว ผิวพรรณหน้าตานี่ก็บ่เกี่ยว เรื่องเงินเรื่องคำนี่ก็บ่เกี่ยวหักคันคันคันมีหลายก็ก็อยากให้โอนมาหั้นแหละเนาะ <laughs> บ่แม่นพี่น้อง อันนี้น้องต่ายเว้าเรื่องอิหยังวะเข้าใจอยู่บ่พี่น้อง โอ้ยเนาะว่าสิมาเว้าว่า <coughs> สเปกสเปกบ่สเปกของน้องต่ายเนาะ อันนี้เป็นของน้องต่ายเองเด้อสเปกเด้อ สเปกเนาะ สเปกนี่จั่งใดก็ได้ แต่ว่าต้องสูงกว่าน้องต่าย ต้องสูงกว่าน้องต่ายน้อยหนึ่งเนาะ สมมุติว่าน้องต่ายสูงส่ำนี้สเปกต้องสูง คนฮักต้องสูงส่ำนี้เนาะ โอ้เว้าซ้ำว่าตัวเองงามเนาะสิไป ไปเลือก ไปเลือกหน้าตาบ่เบิ่งหน้าตาตัวเองอีก ว่าบ่เบิ่งหน้าตาตัวเองเนาะเว้าอิหยังวะเว้าเรื่องอิหยังอยู่วะ <laughs> เขาสิว่าผีบ้าเจ้าเอ้ามาเว้าจริงจังเลยซะพี่น้องระหว่างหนุ่มไทยกับหนุ่มลาวเนาะว่าน้องต่ายนี่มัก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 ผู้ใดในใจก็มักผู้บ่าวบ่แม่นว่าเว้าอันนี้ได้พี่น้องบ่แม่นว่าเว้าอันนี้ในใจก็มักมักเบิดหั้นแหละผู้บ่าวใดก็ได้ซาใจก็อยากได้เบิดสอง <laughs> ขอแต่ผู้ใดดีเนาะพี่น้องดีกับเรานี่น้องต่ายนี่ถูกใจสุดๆคือคนแบบคนดีเนาะคนดีคนเอาใจเก่งไทยกับลาวนี่ก็ได้เบิดสองพู้นผู้บ่าวต่างประถอกต่างประเทศนี่ก็มักเบิด <laughs> มักเบิดมักเติบมักหลายเติบฮักอ้ายหลายๆเด้อ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักจักแม่นเว้าเรื่องอิหยังเนาะนี่แหละชีวิตแต่ละมื้อก็บ่จักสิเฮ็ดอิสังมีแต่ลำไร่ลำนาแล้วก็มานั่งนี่แหละมานั่งเว้านำหน้าจอโทรศัพท์ให้พี่น้องเบิ่งแหล้วเนาะ <laughs> เขาเจ้าหัวขวัญพี่น้องเอ้ยหัวขวัญเราก็บ่สนใจดอกเพราะว่าเราก็เฮ็ดหน้าที่ของเราเนาะบ่แม่นบ่แม่นว่าญ้องตัวเองเด้พี่น้องจั่งหนึ่งก็จักแม่นเขาเจ้าเขาเจ้าเว้าตั๋วจักแม่นเขาเจ้าเว้าอีหลีเนาะไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์หั้นมีแต่คนญ้องว่าจบเจือนะพี่น้องจบเจือก็คืองามแหน่จักหน่อยเนาะบ่ได้ญ้องตัวเองดอกก็งามแหน่อีหลีนั่นแหละ <laughs> งามจั่งใดพี่น้องเอ้ยสิให้งามจั่งใดเฮ็ดแต่ไร่แต่นาตากแต่แดดบ่ได้ตากแอร์คือเพิ่นเนาะตากแต่แดดแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตากแดดทั้งสู้ฟ้าหน้าสู้ดินสิให้ไปงามไปขาวคือเพิ่นก็คือสิบ่ได้เนาะเพราะว่าเรามันเป็นคนบ้านนอกเดะบ้านนอกคอกนาโอ้หลานสาวเพิ่นต่อยบักม่วงสิกินส้มบักม่วงก่อนอีกจักหน่อยว่าสิขึ้นไปหาอ้ายเนาะอ้ายสิพาไปเล่นจักจักอีแม่สิให้ไปบ่ให้ไปน้องต่ายก็อยากไปเปิดหูเปิดตานำหมู่แหล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีหมู่บ่มีพวกอยู่แต่ไร่แต่นาขนาดบ้านเมืองบ้านเมืองก็ยังบ่ได้เข้าบ้านเมืองก็บ่ได้เมือนำหมู่เนาะอยู่แต่ไร่แต่นาพัดแต่เอาเอาไผเข้าบ้านนี่แหละพี่น้องพัดแต่เอาไผเข้าบ้านนี่อยู่แต่นาบ่ได้เมือบ้านเมืออยู่เมือแบบว่าเมือซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะเมืออยู่หักบ่ได้เมือนอนหั้นนะมันคนบ่หลายพี่น้องอยู่กันสองสามคนเนาะคนบ่หลายอีพ่อกับอีแม่เพิ่นก็เป็นห่วงบ่อยากให้นอนบ้านผู้เดียวหาหากคันนอนบ้านผู้เดียวก็สิง่ายอยู่ <laughs> ผู้บ่าวมาเล่นนำก็คือสิได้อยู่คันว่านอนบ้านผู้เดียวเนาะบ่มีผู้บ่าวนำเขาก็แหน่หยอกเด็กน้อยแถวบ้านหั้นแหละ <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกพี่น้อง บ่มีเวลาเมื่อแหละจักมื้อ น้องสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะกะ น้องต่ายสิมารีวิวเฮือนให้เบิ่งเด้อเฮือนน้องต่าย อยู่บ้านทางแห้ง อันนี้แม่นอยู่เถียงนาเนาะอยู่เถียงนากำลังสร้างเฮือนสร้างบ้านอยู่เถียงพี่น้องมันสะดวกสบายไผก็ อันนั้นเบิดอะ ไผก็ออกมาเบิดอะไผก็ออกมานาเบิดอะ ออกมาก็ ออกมาอยู่หั้นแหละอยู่บ้านมันก็บ่อยากมีคนดอกเดียวนี่มันเป็นคือบ้านร้างนี่ มันเป็นแบบบ้านร้างเนาะ เฮือนหั้นได้อยู่แต่ว่าคนอยู่หั้น สี่ห้าหลังนี่แหละ จังหนึ่งก็เป็นตาย้านนะพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นเว้าว่าตัวเองนะมันมันมันคนบ่อยู่ได้มันเป็นแบบเฮือนร้างเฮือนหยัง ลังสู่อยู่นาม่วนกว่าเนาะเพราะว่ามันใกล้สายทางนี่ ผู้บ่าวผู้สาวเขาไปเล่นนำกันเขาก็ขี่รถ ขี่รถกายแล้วเขาก็เว้ายั้วเยี้ยยั้วเยี้ยก็ พอได้ฟังพอได้หยังพอได้ บ่เงียบบ่เหงาเนาะ ว่า ว่าสิไปเก็บกาแฟซอยอ้ายอยู่ดงก็ เขาแล้วก่อนนะ ลำนาลำนาแต่เขาแล้วก่อนก็เลยบ่ได้ไป อ้ายน้องก็ แตกแยกกันเบิดไปสร้างครอบสร้างครัวเนาะ มีแต่น้องต่ายนี่แหละเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ ฝากเป็นกำลังใจสนับสนุนแหน่เด้อสนับสนุนเบิ่งโฆษณาให้น้องต่ายแหน่ คัน คันบ่มีน้องต่ายนี่ก็ อีพ่อกับอีแม่เลาก็คือสิสบายเนาะเพราะว่าบ่มีคนเว้ากวนประสาท <laughs> เว้าหยอกพี่น้อง คันบ่มีน้องต่ายนี่โอ้ย พ่อแม่นี่สิอยู่จั่งใดแหละอ้ายน้องเพิ่นก็ซอยอยู่ซอยซื้อของกินของอยากมาให้อยู่แต่ว่า น้องต่ายเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ โอ้พี่น้องคือเว้าเนาะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ ได้บุญหลายเลย น้องต่ายรักรักพ่อกับรักพ่อกับแม่นี่โคตรมากๆรักมากๆเลยแต่ว่า ก็ คันอีพ่อกับอีแม่เบิ่งคลิปนี้ก็ให้ลูกไปเล่นแหน่เด้ออยากไปไสนำหมู่ก็บ่ได้ไปนี่สิได้ผัวนำเขาอยู่บ่ อยากไปเล่นไปเปิดหูเปิดตาดีแด่ <laughs> โอ้ เว้ากับกล้องส่ำผีบ้าพี่น้องเอ้ย อยากไป อยากไปนั่งเล่นนำหมู่ก็บ่ได้ไป สิไปไสก็มีแต่ใช้โลด ไปหั้นไปนี่ก็ใช้เจ้าแหละย้านเจ้าไปย้านลูกไป นี่นะพี่น้องขนาดว่าหมู่เข้าโรงเรียนนำกันเนาะรุ่นเข้าโรงเรียนนำกันแบบว่านัดกันให้ไปหาไปกินแกงหน่อหมอกแกงหน่อไม้นี่อยู่ใกล้ๆนี่ก็ยัง บ่ให้ไปย้านเขาเว้าพื้นย้านคนในบ้านเว้าพื้น น้องต่ายก็ถามเพิ่นว่าเว้าพื้นอิหยัง เว้าพื้นนี่แหละว่าเป็นแม่ย่าแม่ยิงไปเล่นจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นว่า โอ้ย จักได้ เป็นแนวนี้นี่บ่ได้ผัวนำเขาดอกข้อยเนี่ย <laughs> เขาก็งามกันนะ จะเป็นป่าอันนี้เราแนมเบิ่งอีหยังพี่น้องแล้วแนมแล้วก็หัวแนมแล้วก็หัวก็ย่างเนาะ เบียกได้นี่เฮ็ด เบาเบากับโทรศัพท์นี่ก็เปียกได้นี่ โอ้ตอนนี้ด้านซ้ายกำลังอันนั้นเนาะกำลังต่อยหมกม่วงเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง ที่น้องตายเว้ามาเนี่ยก็จักเป็นเรื่องอิหยังเนาะพี่น้องจังได๋ก็เข้าใจเด้อเด้อเข้าใจน้องตายเด้อเด้อ เว้าเรื่องอิหยังก็ซับปนกันไปหั้นแหละฟังเอาหั้นแหละ เดี๋ยวสิไปต่อยบักม่วงมากินโสก่อนพี่ตาบาพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิ ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากถึงบ่าวไทยที่จะเข้ามาจีบเนาะ เดี๋ยวสิมาหลอกมาลวงเด้อ คันมักแล้วก็มักอดีได้ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย